สืบเนื่องจากกระทรวงสาธารณสุข ได้มีนโยบายส่งเสริมการใช้ยาสมุนไพร เพื่อเพิ่มการใช้ยาสมุนไพรในระบบสุขภาพ ลดการนำเข้ายาจากต่างประเทศ และสนับสนุนการยกระดับภูมิปัญญาไทย รวมถึงสนับสนุนเศรษฐกิจภายในประเทศ ซึ่งจังหวัดศรีสะเกษได้ดำเนินงานภายใต้โครงการศรีสะเกษเมืองสมุนไพร เพื่อตอบสนองนโยบายกระทรวงสาธารณสุข โดยมุ่งเน้นให้เกิดการพัฒนาสมุนไพรอย่างครบวงจร ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ เพื่อสร้างความเข้มแข็งชุมชนระดับพื้นที่ เสริมสร้างโอกาสต่อยอดชุมชน สร้างมูลค่าจากสมุนไพร สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ และสร้างการเติบโตของชุมชนอย่างยั่งยืน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษได้ร่วมกับศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษสำนักงานเกษตรจังหวัดศรีสะเกษในการพัฒนาเกษตรกรกลุ่มปลูกสมุนไพร โดยมีกลุ่มปลูกสมุนไพรที่เข้าร่วมโครงการแล้วได้แก่ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนพืชผักสมุนไพรอำเภอห้วยทับทัน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนพืชสมุนไพร พืชผักอินทรีย์ตำบลปราสาท แปลงใหญ่สมุนไพรบ้านหนองฮะ กลุ่มวิสาหกิจสมุนไพรไทยบ้านเสียวอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ กลุ่มเกษตรอินทรีย์วิถีขุนหารไผ่ซางมน กลุ่มปลูกสมุนไพรอำเภอเบญจลักษ์ ซึ่งปลูกวัตถุดิบสมุนไพรสำคัญในการผลิตยาสมุนไพรได้แก่ มะขามป้อม ฟ้าทลายโจร ขมิ้นชัน ไพล ขิง เพชรสังฆาต และหอมแดง เพื่อส่งเสริมให้มีการผลิตวัตถุดิบสมุนไพรคุณภาพ ตามมาตรฐาน GAP เพื่อเข้าสู่กระบวนการแปรรูปสมุนไพร โดยโรงงานที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน GMP ซึ่งถือเป็นกระบวนการสำคัญในการยกระดับสมุนไพรสู่ระดับอุตสาหกรรม และถึงแม้ว่า วัตถุดิบสมุนไพรจะมีกระบวนการผลิตที่ดี ผ่านการผลิตโดยโรงงานที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน แต่หากยังขาดความเชื่อมั่นจากกลุ่มผู้ใช้สมุนไพรและประชาชนทั่วไป ย่อมไม่สามารถทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ของการพัฒนาสมุนไพรคุณภาพอย่างครบวงจรได้ ดังนั้น นับเป็นโอกาสดีที่จังหวัดศรีสะเกษจะสนับสนุนให้เกิดห่วงโซ่การผลิตจากต้นน้ำ เกษตรกรในจังหวัดศรีสะเกษสู่กลางน้ำ โรงงานผลิตและแปรรูปสมุนไพร โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษและปลายน้ำ จุดกระจายสินค้า โฆษณา ประชาสัมพันธ์ และการส่งเสริมการใช้ยาสมุนไพรในหน่วยบริการสาธารณสุข ทั้งภาครัฐและเอกชน ถึงผู้บริโภคโดยตรงอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนต่อไป